เจริญพรสวัสดีครับผอเจริญพรครับ
ครับผมสวัสดีครับคุณสมรักครับ
ครับผม
ครับมาที่ข่าวแรกเลยนะครับสำหรับ5นาทีเพื่อนครูวันนี้นะครับเรื่องของการสอบผู้บริหารนะครับตอนนี้มีรายละเอียดว่า มีการเลื่อนนะครับการสมัครสอบเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากท่านศาสตราจารย์ดร.สุชาติธาดาธำรงเวชนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับได้แจ้งภายหลังการประชุม <coughs> คณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษาว่าได้หยิบยกเรื่องการเข้าสอบสู่ตำแหน่งและสอบเลื่อนวิทยาฐานะของครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อหาทางให้การสอบดังกล่าวนะครับมีความโปร่งใสปราศจากการเรียกรับเงินเพราะฉะนั้นตนจึงมอบนโยบายในที่ประชุมนะครับให้ตัดการสอบภาคขอออกจากการสอบประเภทต่างๆนะครับเพราะการสอบภาคขอเปิดช่องให้กับผู้มีอำนาจเรียกรับเงินจากผู้สมัครสอบได้ทั้งนี้โดยปกตินะครับการสอบเข้าตำแหน่งรองผู้อำนวยการนะครับและก็ท่านผู้อำนวยการหรือแม้กระทั่งการสอบบรรจุครูของกระทรวงศึกษาธิการก็จะมี2ขั้นตอนก็คือภาคกเป็นการสอบปรนัยวัดความรู้ทางวิชาการและผู้ที่ภาคสอบผ่านภาคกก็จะมีสิทธิ์สอบภาคขอซึ่งเป็นการสอบสัมภาษณ์ให้สมัครเข้าสู่ตำแหน่งได้โชว์วิสัยทัศน์ของตนเองซึ่งในส่วนนี้จะขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของผู้สอบสัมภาษณ์ว่าจะให้คะแนนเท่าใดทำให้ผลที่ตามมาก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับก็คือมีการวิ่งเต้นเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องมีการพิจารณาในเรื่องนี้กันใหม่ทางด้านดร.ชินภัทรภูมิรัตน์นะครับเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานบอกว่าปฏิทินเดิมนั้นนะครับมีการรับสมัครผอ.และก็รองผู้อำนวยการสถานศึกษาสมัครวันนี้วันแรกนะครับถึงวันที่6กุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นนะครับที่ประชุมจึงมีมตินะครับให้เลื่อนการรับสมัครดังกล่าวออกไปก่อนจนกว่าหลักเกณฑ์ใหม่จะแล้วเสร็จนะครับเพราะนั้นผู้ที่จะเป็น ผู้บริหารก็ต้องรอกันต่อไปนะครับมีการประกาศนะครับจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับเรื่องการประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพท.โอเบกอวอร์ดระดับประเทศนะครับมาดูในส่วนของจังหวัดนครพนมของเรานะครับรางวัลครูระดับมัธยมศึกษาตอนต้นวิชาภาษาไทยยอดเยี่ยมนะครับระดับประเทศได้แก่คุณครูยินยอมสุขเกษมนะครับจากสพม.22นะครับโรงเรียนสารารังสฤษดิ์นะครับได้เกียรติบัตรเหรียญเงินนะครับประเภทบุคคลยอดเยี่ยมนะครับครูผู้สอนก่อนระดับประถมศึกษาก็คือระดับอนุบาลนะครับก็ได้แก่คุณครูสุภางศรีชัยมาโยนะครับจากสพป.นครพนมเขต2นะครับโรงเรียนชุมชนบ้านนางูอำเภอนาว่านะครับได้เกียรติบัตรเหรียญเงินนะครับในส่วนของรางวัลสถานศึกษามัธยมศึกษาขนาดใหญ่ยอดเยี่ยมนะครับก็ได้แก่โรงเรียนปิยมหาราชาลัยนะครับได้เกียรติบัตรเหรียญทองนะครับรางวัลประเภทบุคคลนะครับผู้ รองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมนะครับก็ยินดีกับวรายุทธชาเรืองเดชนะครับจากปิยมหาราชาลัยได้เกียรติบัตรเหรียญเงินนะครับผู้บริหารนะครับผู้อำนวยการสถานศึกษามัธยมศึกษายอดเยี่ยมนะครับก็ได้แก่ท่านผู้อำนวยการประหยัดวังวรนะครับได้เกียรติบัตรเหรียญเงินนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านก็แล้วกันนะครับมาที่ข่าวสพปนครพนมเขต2นะครับจากท่านวัชโรจน์ชัยพิเดชนะครับแจ้งถึงท่านผู้อำนวยการในสังกัดนะครับซึ่งบอกว่าบริษัทอักษรเจริญทัศน์อจทนะฮะจำกัดร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต2นะครับจะจัดโครงการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะของเยาวชนอาเซียนขึ้นนะครับโดยพัฒนาครูผู้สอนวิชาภาษาอังกฤษระดับประถมศึกษาและก็มัธยมศึกษาตอนต้นนะครับของโรงเรียนขยายโอกาสนะครับให้มีความรู้ความสามารถในการจัดกิจกรรมการสอนภาษาอังกฤษนะครับงานนี้ก็จะจัดที่หอประชุมรัตนโกสินทร์โรงเรียนปิยมหาราชาลัยจังหวัดนครพนมนะครับเวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีนะครับเพราะฉะนั้นทางเขต 2 แจ้งให้โรงเรียนดำเนินการดังนี้นะครับระดับประถมศึกษานะครับแจ้งครูผู้สอนวิชาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับหรือผู้ที่เหมาะสมเข้ารับการอบรมในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2555 ในระดับมัธยมศึกษาก็คือโรงเรียนขยายโอกาสแจ้งครูผู้สอนวิชาภาษาอังกฤษชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 หรือผู้ที่เหมาะสมเข้ารับการอบรมนะครับในวันที่ 7 กุมภาพันธ์นะครับที่หอประชุมรัตนโกสินทร์โรงเรียนปิยมหาราชาลัยนะครับวันนี้นะครับท่านพิชิตคลีล้วนนะครับซึ่งเป็นประธานมูลที่คุณพ่อดีคุณแม่ปานโพสุเพื่อการศึกษานะครับก็จะมีการมอบทุนการศึกษาให้แก่ลูกๆนักเรียนในเขตอำเภอศรีสงครามนาว่า นาทมบ้านแพงนะครับทั้งหมด 142 ทุนที่บ้านพักของครูแก้วสุภชัยโพสุเวลา 7:30 ทำบุญตักบาตรเลี้ยงพระนะครับ 9 นาฬิกาลงทะเบียนนักเรียนที่ได้รับทุน 10 นาฬิกาพิธีมอบทุนนะครับวันนั้นก็ขอเรียนเชิญท่านที่เคารพรักร่วมงานพิธีมอบนะครับในวันนี้นะครับตั้งแต่เวลา 7:30 ทำบุญตักบาตรเลี้ยงพระนะครับ 10 นาฬิกาก็มีพิธีมอบทุนการศึกษานะครับพิธีเปิดกีฬาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต2นะครับณโรงเรียนบ้านปากอูนพดุงวิทย์เมื่อวานนี้นะครับมีขบวนพาเหรดที่สวยงามนะครับเป็นขบวนที่เตรียมสู่ประชาคมอาเซียนนะครับอีก3ปีข้างหน้านักกีฬาที่เป็นตัวแทนแต่ละชาติ 10 ประเทศนะครับได้แต่งกายตามวัฒนธรรมของชาตินั้นๆต้องขอบคุณทุกโรงเรียนนะครับที่ให้การแต่งกายประจำชาติของ 10 ชาติอาเซียนมาถึงการแสดงพิธีเปิด3รายการนะครับต้องขอขอบคุณโรงเรียนบ้านเสาเล้าของท่านผู้ในการจับพันธ์ไกรศรีนะครับในชุดรำเซิงกระโปะนะครับแล้วก็โรงเรียนบ้านขว้างครีชูชาตินะครับท่านผู้ในการนฤทธิ์โกษาแสงนาตลีลาแล้วก็ปิดท้ายด้วยการแสดงของโรงเรียนบ้านโพนจานนะครับของท่านผู้ในการประวิทย์จันทาการแสดงโซ่ทั้งบั้งนะครับขอบคุณครูแก้วสุภชัยโพสุนายกอบจนครพนมพร้อมคณะท่านผู้บริหารแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาร่วมงานนะครับนอกจากนั้นหลายท่านก็ ได้มอบปัจจัยสนับสนุนงานในครั้งนี้นะครับวันนี้ก็อีกหนึ่งวันที่จะเป็นรอบรองชนะเลิศแล้วก็ชิงชนะเลิศที่สนามกีฬาโรงเรียนบ้านปฏิรูปโรงเรียนบ้านปากอูนปากอูนพดุงวิทย์นะครับโรงเรียนสหราชรังสฤษดิ์นะครับแล้วก็จะมีพิธีปิดวันนี้นะครับเวลา 16 นาฬิกานะครับที่โรงเรียนบ้านปากอูนปากอูนพดุงวิทย์นะครับภาพกิจกรรมต่างๆนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับดูได้ที่เว็บไซต์ของโรงเรียนบ้านนาอินนาโอนาคอยพัฒนานะครับท่านผู้อำนวยการทิพวรรณเสนจันทิชัยนะครับฝากข่าวประชาสัมพันธ์2ข่าวบอกว่าโรงเรียนชัยบุรีวิทยาคมนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมนะครับทำให้โรงเรียนผ่านการประเมินรับรองเป็นต้นแบบโรงเรียนในฝันนะครับหรือว่าโรงเรียนดีประจำอำเภอนะครับเมื่อวันที่ 27 มกราคมที่ผ่านมาและก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันครบ 27 ปีนะครับของโรงเรียนชัยบุรีวิทยาคมนะครับในวันเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์นะที่หอประชุมโรงเรียนชัยบุรีวิทยาคมนะครับปิดท้ายข่าววันนี้นะครับฝากประชาสัมพันธ์มาจากท่านผู้อำนวยการพนมศิลป์เจริญราชนะครับฝากความรักและปรารถนาดีถึงเพื่อนสมาชิกสหกรณ์ทรัพย์ครูนครพนมสองเรื่องก็คือเรื่องที่1นะครับที่ประชุมคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ทรัพย์ครูนครพนมนะครับได้มีมติลดดอกเบี้ยเงินกู้ 25 สตางค์นะฮะตามข้อเสนอที่ประชุมใหญ่เสาร์ที่ 28 มกราคมที่ผ่านมานะครับต้องปรบมือให้ดังๆกับสมาชิก
ขอเจริญพรครับ
ครับผม
ที่บอกว่าที่โรงเรียนปากน้ำอูนมีการแข่งกีฬาใช่ไหมครับ
ปากอูนปากอูน
เอาปากอูนใช่ไหมใครเป็นประธานนะเมื่อกี้
ครับผม ก็ท่านรองผอ.เขตครับ
อ๋อ
ท่านรองบัลลังก์มัคควินครับ
อ๋อเห็นบอกว่าเมื่อกี้ใครนะนายกอบจ
อ๋อนายกอบจ.นี่ส่งตัวแทนท่านอารมณ์เวียงด้าเนี่ยมามอบปัจจัยสนับสนุนงานครับ
อ๋อครับครับครับ
ครับนอกจากนั้นแล้วท่านพนมศิลป์เจริญราชนะครับยังฝากขอบพระคุณสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมทุกท่านนะครับที่ช่วยกันดูแลปกป้องผลประโยชน์ของสมาชิกนะทั้งเป็นสมาชิกที่เป็นครูและก็ผู้บริหารและอื่นๆนะครับของสหกรณ์เนี่ยสมาชิกต้องเป็นของสมาชิกนะท่านสมรัก
ครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผอเจริญพรคำจารย์ ช่วง5 นาทีวันนี้กับเพื่อนครูนะครับเดี๋ยวช่วงครบวันก็จะกลับเข้าสายอีกครั้งหนึ่งนะมา